เหลือแค่อีโวเหรอครับ อ๋อ
เขา
พี่จกพี่จกหนีพี่จก
ปล่อยเช่าเทส
พี่เล่า
หลอกแส
เขา
เอ้ยยิงอย่างเดียวเลยชีวิตเอ้ยยิงอย่างเดียวเลยชีวิต
เขาจะยิงพี่ทั้งในนี้ทั้ง
เดี๋ยวถ้ายิง อะไรพี่
มานี่ ไม่ยิงนะตามมา
ชีวิตเขาวุ่นวายเลย
ไหนมึงบอก
แล้วพี่ใส่หมวกอะไรเนี่ยพี่ใส่หมวกอะไรเนี่ยต้อยหมวกแดงเหรอพี่
ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้จักมาเฟียอิตาลี
ไม่ มีบอยแล้วนะพี่มาเฟีย
อันนี้หมวกแมลงวันสเปนไอ้สัตว์ ไม่ไหนมึงบอกว่า
อะไร
มึงบอกว่าไงมึงบอกว่ามึงจะมาวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
พี่บอกว่าวันศุกร์ครับพี่นัดวันศุกร์ พี่นัดวันศุกร์ครับ
ใช่เหรอ
เออพี่บอกพี่ดีว่าวันศุกร์
โอเควันศุกร์ก็ได้หนังไก่ใครประกาศ
พี่ตูนที่เอสคาเขามี
พี่ไล่เหรอครับ
คลีนนิ่งรถ
ไล่ใครวะ
ไล่60ออกไหน
น้องสุนนะครับอยู่มานานแล้ว
เข้าไปนานยังไง
โอ้อยู่แต่ตั้งแต่เปิดแล้วครับ
อันเนี้ยเอาไหม
นานนะ10 นาทีหรือเปล่า
ก่อนก็ผมมารอบแรกก็ประมาณ15 นาทีแล้ว
อยากดูหน้าเกงขาวขึ้นอ่ะ ไอ้เหี้ยรั่วจัด
ตรงไหนครับเดี๋ยวเข้าไปเตือน
นี่ครับยืน
นี่ยืนยืนตัวขาวอยู่น่ะ
อ้าวของตุน
คนไฟบินกูหิวข้าว เออโคตรเบื่อได้ไอ้เหี้ยกูหิวข้าวอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงอยู่ในพื้นที่
หนังไก่อร่อยมากครับกินเพลินดีแต่ทำไมกินเยอะๆมันเปรี้ยวครับหรือว่ารามันขึ้นแต่หนังไก่กรอบมากครับเคี้ยวเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
ดูให้หน่อย
ของ TC มีนะครับว่าห้ามอยู่ใน
ไอ้เหี้ยเขาเรียกเหนียวแล้วไอ้เหี้ยแล้วเขาเรียกเหนียวแล้วไอ้ส้นตีน เรียกว่าเขาเรียกเหนียวแล้วไอ้สัตว์
ไม่มี story นะตอนนี้
อ๋อไม่มีเหรอ จริงเหรอ ชัวร์ปะคุย TC ก็รู้เรื่องกันหมดแล้วนะ
อันนี้หน่อยพี่เดี๋ยวเราให้คนปิดตา TC นะเหมือนที่มอ ตา
คิดโปรโมทให้แล้วไหน
ไม่ก็คือตอนเนี้ยยี่แบบประกาศว่าเจอที่ไหนก็จะเล่น
ผมให้คุณมาหาตอนก่อน4 ทุ่มนะคุณไม่มาเองนะ
โปรโมทอะไรไม่เห็นมีเลย กูหนาวว่ะไอ้หนาวว่ะ หนาวอ่ะ
พอคุณมีปัญหาผมนอก TC นะ
ในทวิตเหรอใช่เหรอ เฮ้ยเอาดี
นึกถึงหนังไก่ต้อง
เฮ้ยโดนใบเดี๋ยวกูโดนใบไม่เอา
เออเมื่อกี้หนังไก่มันขึ้นมาบนจอได้ไงวะ
ก็ของดีไงพี่ชาย
กูเก็บค่าโฆษณานะไอ้สัตว์
ของดีไงพี่ชาย
พี่จุกพี่ก็ไอ้นี่ดิให้เมืองเขาแปะตามป้ายพี่จุกดิ
พี่ตูรู้ไหม
แปะตามป้ายในเมือง
มันทำมาจากไก่อะไร
ให้ที่พักพิงใช่ไหมครับ TC
ไม่ใช่ คือตอนเนี้ย TC ดูกฎอยู่ แล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้มี story ที่เกิดขึ้นกับ TC ไงเขาเลยไม่ได้ไล่
TC รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ามันมีหรือไม่มีอ่ะ
มันไม่ใช่ story เป็นทางการไงนึกออกไหม
ก็ไม่เป็นไรครับ
ถามเขาอยู่
ก็นี่ไงก็ผมก็ขอแทงนะทางนั้นนะครับ
ถ้าเองแทงโดนค่าปรับนะ มันโดนอะไรวะ ถ้าเกิดแทงตรงเนี้ย
ก็
มันหายไปแล้ว
แล้วผมได้อะไรครับในเมื่อที่ให้เขาพักพิงอยู่ในนี้นี่
ยังไงนะ
มันเหมือนว่าให้เขาที่เขาพักพิงหรือเปล่า
หนังไก่กรอบกินชิ้นแรกไม่เป็นไรชิ้นต่อไปฟันแตกเดี๋ยวมึงได้แตกจริงแน่ฟันมึงอ่ะไอ้ส้นตีนหนังไก่กรอบ
ไม่คือ เป็น story 5 นาทีต้องไล่ออกไป
เดี๋ยวฟันมึงได้แตกจริงแน่แล้วไม่ได้แตกเพราะหนังไก่กูด้วย
จะไปเอาชีวิตเขาไปแลกกับเหรียญเองได้ไง
อ้าว สัก3 เหรียญ เหรียญทอง
ขออีกหน่อยได้ปะล้อเล่นล้อเล่น คืออย่างนี้เองเนี่ยนะ
ผมเป็นคนชอบสั่งพวกหนังไก่
ควรจะเรียกเขาไปคุยป่ะไปตกลงกัน
ไม่ผิดหวังเลยครับอร่อยมาก
ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงคือตอนเนี้ย
มากครับ
มันไม่ใช่ story ที่เป็นทางการกูก็
เฮียนะครับกรอบหลอยไอ้สัตว์
บังคับให้เขาออกไปไม่ได้
อ้าว
ตีนกินเพลินครับ
รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับ แล้วแบบนี้อีกแล้วเหรอครับพี่ใช่ไหม
หมายถึงใครรู้
สับไปสับมานะครับพี่ TC
กูไม่ได้สับไปสับมา คือตอนนี้ story อ่ะสภาไม่ได้ประกาศเป็น story นึกออกไหมเออถ้าเกิดว่าเองแทงกันจากฝั่งนู้นอ่ะต่อให้ไม่ได้ประกาศแต่วิ่งหนีเข้ามาในนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นไม่หรอเมื่อกี้คุยกันในวอลเขาบอก
อันนี้ผมคุย TC ดีๆเลยนะครับพี่
จากกฎอะ นี่กูพูดดีสุดแล้ว
สันติวิธีนะครับพี่อันเนี้ย
สันติเหมือนกันไม่อยากมีเรื่องหรอกพวกมึงเยอะขนาดนี้ดูดิกูอยู่กันไม่กี่คนเอง คือประเด็นมันไปห้ามให้เขา แต่เขาไปแล้วนี่
อยู่ข้างในครับ
ประเด็นมันไปห้ามให้เขาออกไม่ได้อะ
ได้ TC คุยส่วนตัว
ใช่
เขาปรึกษากันอยู่เปล่าไม่รับไม่รับ
แล้ว TC จะรับเขาเข้าไปอยู่ภายใต้ในขณะที่เขามีปัญหาผมอยู่เนี่ยนะครับหรือว่า
มันไม่ได้รับเว้ยแต่แค่ปัญหาคือ มันเป็นปัญหาของเองกับเขาที่ไม่ได้ผ่าน TC ไง TC
งั้นผมก็ทืบเขาได้นะครับเพราะว่าผมไม่ทำผิดกฎ
กูเรื่องถึงไอ้เรื่องหมัดเล็กเทวดาไอ้ที่มันมีคนหนึ่งตาบอดหูหนวก
สรุปพี่รับรองเขาเป็นแก๊งภายใต้ TC
ดีดพินกระดิดจระเข้
ใช่ไหมครับหรือว่าไง
ใช่ตอนนี้ทุกคนเป็นแก๊งภายใต้
ดีดกีตาร์
TC
ทรงนั้นเลยอะทรงพี่ตูนคือทรงนั้นเลยอะ
ก็ผมมีปัญหากับเขานอก TC ครับมันก็ต้องไม่ใช้กฎ TC
ทรงนั้นเลยอะไอ้เหี้ย
ไม่ใช้กฎ TC แต่พื้นที่ TC ยังเป็นพื้นที่ TC อยู่
งั้นพี่ก็ต้องไล่เขาออกแล้วล่ะครับพี่เพราะ พี่ก็อาจจะต้องเลือกแล้วแหละไม่งั้นก็
งั้นกูขอเปิดไบเบิลแป๊บนึง
เมเบิลคืออะไรพี่
ไบเบิลไบเบิลคัมภีร์อ่ะ
อ๋อ
คนไม่มีศาสนาอย่างมึงไม่รู้หรอก
ทรงพี่เหมือนไงพี่ไอคนที่หูหนวก
เดี๋ยวดิกูจะดูกฎมึง
ในหนัง
คุยอะไรอ่ะ
หนังหมัดเล็กเทวดา ทรงพี่เหมือนจัดเลย
แก๊งขวานซิ่งอะนะ
เออไอหมัดเล็กเทวดาที่หูหนวกอะที่สองคนอะที่เดินมาสองคนแล้วดีดกีตาร์ดีดจอเก้อะ
ดีดกีตาร์เฮีย ดีดพินเถอะ
ผมขอเวลา5 นาที ผู้ใหญ่ขอปรึกษาหน่อย
ไอ้จุก ไปสืบดิ
ใครกูเข้าไปได้เหรอ
เข้าไปฟังแล้วพยายามคุยเล่นพี่ตูน
บางบอกว่าออกสล็อตเลยก็ได้
ลองสั่งมากินแล้วครับ2ห่ออร่อยมากครับติดใจเลยกรอบร้อย
พ่อมึงกรอบหลอย
เข้าห้องล็อกได้เลย
ดีครับ
มันน่าจะเป็นบริบทที่ผ่านนี้มากกว่าครับพี่ก็คือ
มันวุ่นวายอะไร
ในกรณีที่เราใช้หลักความพิจารณาวิจารณญาณจากเราที่ว่า ถ้าดูว่ามันมีความส่อแววที่จะเกิดความรุนแรงครับ เราก็ต้องประกาศว่าพื้นที่ตรงนี้ประกาศก่อนนะพี่ว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่สำหรับไว้หลบภัยนะครับพี่เข้าใจใช่ไหม
นั่นแหละครับมันก็เหมือน
มันจะเหมือนว่าเราส่งเขาออกไปตายหรือเปล่า
ไม่ได้ส่งไปตายครับพี่คือ
มันถ้าเราทำไปมันก็เหมือน breaking
บริบทคือพี่ต้องเข้าใจว่าถ้า
เพราะว่าเขาตามล่ากันอยู่ถูกไหม
ใช่ครับมันเป็น story ตามล่า
การที่เขาพยายาม
โอเคงั้นเดี๋ยว
ก่อนที่
ผมลงไปคุยเขาเลย
ริกเจ๊หมวยท่านตุ่นจะยุบแก๊งนะครับมาครับมาตำกั้นนะครับหนังไก่กินเพลินนะครับถึงแก๊งจะแตกแล้วแต่ยังมีหนังไก่ให้กินเพลินเพลินหลังแก๊งแตกไปแล้วราคา159 บาทค่าส่ง35 บาท
อ้าวเขาคุยกันเสร็จแล้วเหรอ
สภาเรียกเขาลงไปเพื่อจะแจ้งเขาว่าถึงไม่มี story ก็ตามแต่ว่า
ได้ส่วนลดจากแอปดำด้วยซื้อมาจาก2ถัง
story
ไม่ใช่กูแล้วไอ้สัตว์กูไม่ได้ขายแล้วนั่นน่ะไม่ใช่กูแล้ว
กำลังจะพูดให้เขาเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ต้องออกไป โอเคไหมครับงั้นต้องไปรอฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่ผมรอ
ตอนนี้กำลังคุยกับเขาอยู่มันจะมาแทงกันในนี้มันก็ผิดกฎ
เผื่อได้ฟังอะไรมันๆครับ
เดี๋ยวเรา
ทำอะไรที่มันแบบว่า
ไม่แทงอยู่แล้วครับเคารพพี่อยู่
ผมยังไม่ทำอะไรพี่กล่าวหาผมอีกแล้วครับเนี่ย
มึงทำมากี่รอบแล้ว2-3 วันเนี้ย
ยังไม่ฮะผมไม่เคยทำในนี้นะครับพี่
ขอโทษที่แทรกพี่ผมว่าพี่ฝากพี่ประกาศที่ผมบอกก่อนดีกว่าครับ
ผมไม่กล้าแทงหรอกครับพวกพี่มีปืน
ประกาศไม่เป็น
ไม่ใช่พื้นที่หลบภัยอะพี่
เมื่อวานมันก็อุ้มพวกกูไป2-3 คนหรือเปล่า
ไม่ตอนนั้นพี่ยังไม่เป็นทีซี
ที่ขายหนังไก่นี่เตรียมเก็บเงินเกษียณหรือเก็บเงินไว้อมตอนตายครับเหม็น
เอาแล้วพี่ตูนพลาดเองแล้ว
กูจะตายเพราะมึงไอ้เหี้ย
พี่แทง
ได้
อัปเดตนะอัปเดตเอาไว้กันนะ
พี่ยิ้มอะไรครับเนี่ยพี่
มันตลกไปมันตลกเข้าใจปะ
รู้จักเปล่า Devil Angel นะใช่ไหมพี่ MC ใช่ไหม
ถ้า6คืนขอซื้อรัดรับได้ไหมได้ครับผมชิวๆเลย
ว่าจริงๆตอนแรกก็คิดว่าปืน automatic ก็พอแล้วตอนนี้ต้องมีแกนน้ำตาแล้ววะแบบโยนแล้วพูดไม่ได้ไอ้สัส รอแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปบอกเขาคุณใหญ่เดี๋ยวไปบอกเขาแล้วเดี๋ยวผมประกาศรอแป๊บนึง
คุยอีกแล้วเหรอนี่คุยอีกแล้วเหรอ
ไม่คุยเขาไปไล่แล้ว
อ๋อนึกว่าคุย
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดได้แค่นี้ไอ้เป็ดมันหายไปไหนวะเสียงเนี่ย
คุยตอรอน้อยด้วยนะพี่
เดี๋ยวให้จุกขับโคนิเซกดีกว่าให้จุกไปแต่งรถรอดิ
ไอจุกโนริสาหร่ายอร่อยปะ
อร่อยโคตรอร่อยอันนี้พูดแนะนำเลยเว้ยอันนี้โคตรอร่อยจริงๆไม่อวยไม่อวยเรื่องจริงเรื่องจริง
อวยแก
นี่กูไม่ได้อวยเพราะว่าอยากขายได้นะเว้ยแต่นี่เรื่องจริงเว้ยกูไม่เคยกินที่ไอโนริสาหร่ายจากไหนที่แม่งอร่อยขนาดนี้มาเลย
ไม่หมายถึงเลอะเลโนริสาหร่ายอะ
ไม่
พูดอะไรเนี่ยเฮ้ยพูดอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใครได้หนังไก่พรุ่งนี้รอออกจ่าวหน้าหนึ่งเลย
เดี๋ยวโดน
หนังไก่ติดคอตายกูบอกไว้เลย
พ่อมึงอ่ะ
พี่จุกมีจ่ายเพิ่มแล้วแบบได้เสื้อปะมีไหม
อะไรนะ ไม่มีเดี๋ยวมันสุ่มเอาเดี๋ยวน้อง
ไปซื้อไปเบิกรถนู่นไปแต่งรถ
เออโอ้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนั่นก็จะถามไอ้เหี้ยนี่ก็จะถามไอ้สัตว์
จริงครับเสี่ยจุก
ขอบมากครับน้อง มีออยไหมมีครับอร่อยครับ นั่นมาแล้ว รถเป็นไรเหรอครับ
โรมขันตอนนี้ได้จากจุก
ให้ผมซ่อมให้ไหมครับ
21 CEO คือกระทืบจนแก๊งแตกแจกฟรีหนังไก่ 50 กรัมเอาไปปลอบใจและของสัมมานาคุณจากคุณเจสตี้อันแฟร์ก็ถโนริสาหร่ายนี่ผงสาหร่ายหรือเชื้อรา159
ไม่เอาร
บาทครับค่าส่ง 35 บาทให้น้อยเกินอลอเล่นล้อเล่น
เหี้ยเปียกพูดพร้อมกันอีก เหี้ย อะไรนะครับขออีกทีได้ไหมครับ
หนูอยากกินข้าวอะค่ะ
พอดีว่าไม่มีข้าวครับ มีแต่ หนังไก่กินเพลินครับ เป็นรสโนริสาหร่าย แล้วก็เป็นรส spicy เป็นรสวิงแซบเป็นรส sour cream ครับ
อร่อยเลยดิ
ก็อร่อยครับ แต่อร่อยไม่เท่าคนขายแล้วครับ
โอ้โห แต่หนูหิวข้าวอะ
จุกเมินโดเมินบิด
ผมก็หิวเหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่ข้าวครับ
เราพี่หิวอะไรอะ
หิวก๋วยเตี๋ยวครับ อยากซุดก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะมีไหมครับที่นี่
อ๋ออยากกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่
น่าจะไม่มีนะ มีแต่ข้าวอะดิ
อยากซุดหมี่เหลืองครับ มีไหม
อะไรนะพี่เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
อยากซุดหมี่เหลืองครับ
ไม่น่ามีนะครับ
อันนี้รถเสียจริงเหรอครับ
รอพี่สาวค่ะพี่สาวแคส
อ๋อ เป็นครอบครัวกันเหรอครับ อันเนี้ย
ไม่ใช่ครับใส่เล่นซ่อมไฟเฉยๆ
โอเคครับ ถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวก็ได้ครับวันไหนถ้าหิวข้าวนะครับ
ครับ
หิวทุกวันได้ไหมครับ
หิวก็หิวทุกวันนะคะ
ผมก็หิวทุกวันนะครับ ทุกเวลาด้วย
ที่ไม่ใช่ข้าวอะเหรอ
เหมือนกันครับ โอ้โหเหี้ยกูแม่งนักล่าไปการคุยจริงๆว่ะทุกวันเนี้ยไอ้เหี้ย กูมีแต่งไหมเนี่ย เนี่ยมีนะเนี่ย